สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการในรอบนี้ของเราก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการของเราอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เพียงคนละ 9,900 นะ99 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะขอรับ นะ กดแชร์กันออกไป เร็ว เร็วเข้าเซ คนละ 9,900 99 แชร์ เร็วเซ่ เร็วนะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม นะ เข้ามากันได้ เลเซ่กดแชร์ออกไป เล กดแชร์ออกไป ส้ม29พี่เขาอยากติดต่อเรามาบ้างไหม ดูตามหน้าไพ่เลยนะดูชัดๆเลยว่าอยากติดต่อไหม เขาก็อยากติดต่อเราอะนะ เพราะเขาเห็นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเขาได้ หลายๆเรื่อง นะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ติดต่อมาเองอะนะส้มนะกดแชร์ออกไปเซ่ แล้ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เล เอาฝนนะ วันนี้แฟนจะติดต่อมาไหมคะดูนะวันนี้แฟนเจ้าจะติดต่อมาไหม ไม่อ่ะมันนิ่งอ่ะ วันนี้นิ่งมากเลยไพ่บอกว่าไม่ติดต่อมานะ ดูตามหน้าไพ่นะครับนะ พลอย คืนนี้พี่กล้าจะติดต่อมาหาไหม คือเอาเป็นว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะไอเรื่องความสัมพันธ์ค่อยว่ากัน ยังไม่ติดต่อมาว่าแค่นี้นะดู3นะดูแค่3วันนะนัด40เมื่อไหร่การค้าจะกลับมาเหมือนเดิมคะ <coughs> ไพ่บอกว่าต้องอาศัยความสามารถของคุณไพ่ใบนี้คุณต้องสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะ สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับตัวเองนะถามว่าการค้ากลับมาดีไหมมันอยู่ที่ความสามารถของคุณโดยตรงแต่คุณควรสวดมนต์นะเพราะมันมีสัญลักษณ์ infinity นะไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีกันหน่อยนะ
วันละ
วันละ120จบสมบัติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรายันเตพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมิเตภวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายามเวรเทโยเรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรเทโยพุทธสัม มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะ
เอาให้ได้ก่อนสาม
เอาให้ได้ทีละ36จบอะนะวัน108เอาให้ได้นะ วันละ30จบก่อนนะ เอาให้ได้ก่อน นะถ้าได้วันละ30แล้วมันจะเพิ่มขึ้นไปเองนะ แพร17ความรักช่วงนี้โสด ไพ่บอกว่าถ้าเจ้ามีก็จะเป็นคนอายุน้อยๆเหมือนกับเจ้านะถ้ามีจริงๆนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมั่นคงสักอย่างเลยเรื่องความรักนะดูท่าทางจะไม่ได้เรื่องซะละไอ้หนูเอ้ยนะ นะ โสดดีแล้วนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ คนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถามนะ ถ้าใครบอกว่าขายของไม่ดีในช่วงนี้ก็ไปสวดมนต์เอานะติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานโดยตรง ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ เรามีโปรนะครับนะ15 นาที200นะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับนะโดยท่านอาจารย์โอนะติดต่อนะครับดูได้กับท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตปราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับ นะบอกตรงค้าขายไม่ดีต้องไปสวดมนต์ช่วงเนี้ย นะเศรษฐกิจตกทั้งโลกนะเพราะฉะนั้นนะตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ เรื่องจริงครับนะเศรษฐกิจตอนนี้วันนี้ของขึ้น วันที่1มิถุนาวันนี้ นะเป็นวันพุธที่1มิถุนาเป็นวันที่เรียกว่าของขึ้นกันระเนระนาดไปหมด นะก็พูดตามหลักความจริงก็ไม่ได้โกหกกันนะ ไปสวดพระคาถาเงินล้านในการเสริมดวงเสริมราศีกันนะครับนะแล้วก็ใครดูนะดูแชร์นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่นะครับนะ สมติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรชิโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทเสเวรทสาเวรชิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร คือคุณบอกว่าโสดใช่ไหมถ้าคนที่ชอบคุณจะอายุน้อยกว่าผมดูไปให้ไปแล้วนะ นะคุณอะไรเนี่ยชื่ออะไรแพรผมดูให้ไปแล้วนะถ้าชอบก็จะอายุน้อยกว่าคือไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะ นะความรักเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยได้เรื่องพูดตรงๆเลยนะผมก็ไม่ได้โกหกนะถ้าคุณอยากจะดูเยอะๆมาด้านหลังครับนะ200 บาทครับ15 นาทีโปรสำหรับเดือนมิถุนายนนะเข้ามากันได้นะครับนะคือคุณถามมาถามแบบเยอะแยะเกินไปผมให้คนละหนึ่งคำถามครับแต่ถ้าคุณอยากดูคุณมาด้านหลังครับนะผมเปิดโปรให้แล้วนะเดือนนี้เป็นเดือน เกิดของพ่ออาจารย์โอนะอาจารย์โอเลยจัดโปรขึ้นมานะไปดูได้ครับนะอยากดูจัดดูหลายๆคำถามไปเลยครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15ครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะถ้าอยากดูจะจัดเวลา15 นาทีเพียง200 บาทครับกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ตามนี้นะ ติดต่อผมก็ได้นะก็ดูนะมาเข้ามากันได้ครับนะเดี๋ยวผมจะไปละเวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการอื่นนะครับถ้าจะถามเยอะๆมาด้านหลังดีกว่าครับอัดให้เต็มที่ครับคำถามเดียวความรักคำถามเดียวไม่เคยมีพอนะมาครับ